สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เมื่อคืนนะครับ ได้มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอะไลน์มาหาผม แล้วก็ได้คุยกับผมนะครับ ซึ่งน้องติดพนันสล็อตออนไลน์เนี่ย หนักมาก เล่นมาห้าปีนะครับ แล้วแต่ละครั้งเนี่ย เป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ยคือคนที่บ้านน่ะเคลียร์ให้แล้วแฟนเคลียร์ให้ ก็เหมือนจะเลิกแต่ก็ ก่อหนี้ ใหม่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีนี้ คนในครอบครัวเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว เขาเอื่อมระอาแล้ว กับพฤติกรรมของการเล่นพนันเนี่ย สาบงสาบานเนี่ย ทุกที่ไปหมด พาไปวัดก็แล้ว สัญญาใจกับพ่อกับแม่กับแฟนก็แล้วแต่ก็ไม่เคยเป็นผลนะครับ แอบเล่น เห็นเพื่อนเล่นก็อยากเล่นแล้วก็อยาก ตามทุนที่ตัวเองเสียไปนะครับ นี่แหละครับคำว่าไม่รู้จักพอ คือน้องน่ะ ไม่เคยได้ฝึกการใช้หนี้เลย ถ้าเป็นหนี้ตรงไหนเครียดหน่อยบอกคนในบ้านคนในบ้านก็ช่วยอะไรประมาณนั้น มันก็ทำให้ใจของน้องอะเหลิง มองว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ใกล้ตัวสำหรับตัวเอง ร้องไห้ฟูมฟายคือไม่มีใครเขาเอาแล้ว แฟนก็บอกว่าจะไปไหนก็ไป เก็บเสื้อผ้าไปเลยอะไรประมาณนั้น ตอนนี้ งานก็ไม่ได้ไปทำแล้ว ไม่รู้เขาจะไล่ออกหรือเปล่า พอมีปัญหากับ ชีวิตคู่แหละ คือกับแฟนตัวเอง แฟนเนี่ย เงินเดือนไม่เหลือเลย แล้วก็ต้องมาเป็นหนี้ จากคนไม่เคยมีหนี้พอแฟนตัวเองเล่นพนันนะครับต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่น เพื่อมาโปะพวกรายวันนี่แหละ รอบนี้สุดๆแล้วนะครับเขาไม่ไหวแล้ว เต็มที่แล้ว น้องเองก็ ยอมรับผิดนะครับว่าติดหนักมาก วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ทำงานจริงๆประมาณสี่ชั่วโมง นอกเหนือจากนั้นก็เติมเล่นตลอดนะครับ เบสละ สองสาม บาท ประมาณนั้น น้องมีภาพจำกับมันเยอะนะครับ พูดกับผมว่าพี่ออฟแล้วหนูจะเลิกได้ยังไงเนี่ย คนในครอบครัวเขาก็ ซ้ำเติมหนูแล้ว ไม่ให้อภัยหนูแล้ว ผมเองก็บอกว่า นั่นแหละครับ จริงๆหนูก็ ถามว่าน่าให้อภัยไหมมันก็ไม่น่าให้หรอก เพราะว่ามันหลายครั้งเหลือเกิน หวนบ่อยมาก หมดก็ประมาณ สามสี่ แสนนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าได้เล่นทุกวันน่ะ ตื่นขึ้นมายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยปั่นสล็อตแล้วนะครับ นี่คือหนักเลยก็ถามผมว่า ถ้าหนูมีอาการอย่างนี้หนูต้องไปหาหมอไหม ผมก็บอกว่าถึงเราไปหาหมอ มันก็อาจจะช่วยได้เรื่อง ความเครียด คือ อาจจะได้รับยาพอกินเข้าไปแล้วก็ สมองของเรามันก็จะเบาลงหน่อยนะครับ คือลดภาวะวิตกกังวลบ้าง แต่อย่าลืมนะครับ พอยาหมดฤทธิ์ ภาพจำต่างๆมันก็จะมาวนลูปอยู่ในหัวของเราเหมือนเดิม น้องก็กลัวบ้านะครับประมาณนั้นซึ่งเขาดูในไลฟ์สดผมที่ทุ่งนาเขาไม่อยากเป็นเหมือนน้องผู้หญิงที่อยู่ อยุธยานะครับ เขาไม่อยากไปอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญา เขาก็บอกว่าสติสตังเขายังรับรู้แต่ว่าเขาห้ามใจไม่ได้อยากไปเล่นสล็อตอย่างเดียวเลย ทีแรกก็คุยรู้เรื่องครับ พอนานไปก็ร้องไห้ เสียใจกับการกระทำของตัวเองไม่โทษใครก็โทษตัวเอง ผมก็อธิบาย หลักการเลิกพนัน วิธีเลิกพนันวันต่อวัน ให้น้องได้ฟัง ผมก็บอกกับน้องว่าโอกาสของเราอ่ะ มันยังมีอย่างแน่นอนน้องอายุสามสิบสี่เอง คนที่อายุสี่สิบสี่หมดมากกว่าน้องก็มี มีเวลาอีกสิบปีนะ ที่จะให้เราแก้ไข สิบปีก็คือเราก็สี่สี่ใช่ไหม ถ้าเรายังเล่นต่ออาจจะหนักกว่าเขาก็ได้ ผมก็พูดให้น้องฟังอย่างนี้ น้องเองก็มีกำลังใจ คืออยากสู้ต่อ แต่เรื่องหนี้สินก็อย่างว่านั่นแหละ มันก็จะเข้ามาวนลูปอยู่ในหัวเรา อันนี้คือสิ่งที่แก้ยากที่สุด ผมก็บอก ให้น้อง ไปทำงานก่อนในตอนนี้ เขาจะให้ใบเตือนหรืออะไรแล้วแต่ยอมรับสภาพไป อันดับแรกเราต้องมีหน้าที่การงานทำก่อน แล้วผมก็ เจาะลึก เกี่ยวกับพฤติกรรมของน้องว่าทำไมถึงเลิกพนันไม่ได้ ทุกคนดูไว้นะครับ เหมือนกันหมด จริงๆผมก็ไม่อยากทุกคนพลาดคลิปนี้นะวันนี้ เพราะว่าจะได้รู้สาเหตุว่าเอ๊ะทำไมเราถึงอยากเล่น อยากเล่นตลอดเวลาเลย เวลาเราเล่นได้ ทำไมเราถึงไม่ถอน ทำไมถึงอยากเล่นต่อมันเป็นเพราะอะไร ผมเลยได้ หยิบเอาเคสของน้องอ่ะ มาสอนพวกเราไปในตัว การเลิกพนันวันต่อวันพวกเรารู้เลยว่าลบแอปวันต่อวัน แล้วไม่นำมือของเราไปกดเล่น ถ้าอยากเล่นก็ ไว้เล่นพรุ่งนี้ เลื่อนมันไปให้เป็นวันของอนาคต ถ้าพ้นวันหนึ่งคือเราสำเร็จ คือเราเลิกได้ ในวันหนึ่งนะครับ แต่ มันจะมีบางสิ่งนะครับ ที่ทำให้ตัวของเราทุกคนบนโลกใบนี้ อยากกลับไปเล่น ทั้งทั้งที่เราเลิกได้มาปีหนึ่งแล้ว เหมือนจะดีแล้ว แต่สุดท้าย เป็นเพราะ ตัวนี้นะครับเห็น เลขที่ขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ไหมครับ นั่นแหละครับ มันเป็น ตัวเลข ที่เราเห็นไง รางวัลเมกะอะไรต่างๆเห็นไหม แล้วก็โบนัสเห็นยอดบวกไหมครับ เห็นตัวหนังสือเหล่านี้ไหมครับที่เราคุ้นชิน ในเว็บพนัน นี่แหละครับถ้าเราเห็นปุ๊บ เราก็จะเกิดความอยาก เพราะ เราเคยมีพฤติกรรมกับมัน แล้วอะไรต่อครับ ทีนี้พอเราเห็นปั๊บ ในตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้เติมไปเล่นเราก็จะวนมาที่ เลขบัญชีของเรา สังเกตไหม หรือไม่บางคนเติมก่อนด้วยเพราะว่าเลขบัญชีของเรามันเป็นอะไรครับเป็นตัวเลข ใช่ไหมครับ ทีนี้ เราก็โอนไปหาเขาด้วยการใส่อะไรใส่ตัวเลข เท่าไหร่เหมือนจะมากน้อยก่อนสักห้าร้อย นั่นแหละครับเพื่อไปตามล่า รางวัลในนั้น บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟตัวเลขมันมีอิทธิพลอะไรมากมายล่ะมี เห็นไหมเวลาเราเล่นได้เล่นเสีย ยอดเงินใน user ของเรามันจะขึ้นขึ้นลงลง เราตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่สมมติตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพัน บาท บางคนนะได้เก้าร้อยเก้าสิบจะถึงแล้วโดนมันกินก็ลดลงมา พอได้กำไรก็เหมือนจะถึงแต่ไม่ถึงนี่แหละครับ ไอ้ตัวเลขเหล่านี้มันเข้าไปอยู่ในใจของเรา ในเว็บพนัน สังเกตไหมมันจะมีตัวเลขเต็มไปหมดเลย เวลาชนะปุ๊บมันก็จะมีบวกสองร้อยบวกสามร้อยนี่แหละครับเราไปจำไอ้ตัวนี้แหละ ที่ทำให้เราเลิกพนันไม่ได้ ทุกคนฟังเอาไว้นะครับ วิธี ที่ผม เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังเนี่ย ดีมาก ผมอะนอนคิดมาหลายคืนแล้ว ว่าเออมันก็จริง เห็นตัวคูณไหม คูณสองคูณสามคูณสี่คูณสามสิบมันคือตัวเลข โอ้ถ้าคูณร้อยด้วยเนี่ย ชอบไหมชอบใครจะไม่ชอบล่ะ แล้วเวลาคุณเล่นได้ คุณก็จะทำอย่างไรก็คือถอน เราถอนเงินในบัญชีมีเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นเด้งขึ้นมาในบัญชีไหมไม่ใช่มันก็เป็นยอดเงินนี่แหละ เป็นตัวหนังสือสีอะไร เห็นไหม มันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม บางธนาคาร เราชอบไหมชอบ บางคนนะครับเติมพันหนึ่งเล่นได้หมื่นหนึ่งเข้าดูบัญชีธนาคารหรือเข้าดูรายการ ถอนคนเองมากกว่าห้าครั้ง เพราะอะไรภูมิใจ เราภูมิใจ กับ การเล่นของเรา เราภูมิใจในฝีมือของเราเห็นไหมมันไม่ไปไหนเลย มันจะวนอยู่อย่างนี้แหละ สังเกตไหมทำไมเราถึงไม่ถอนเงินที่เราเล่นได้จากเว็บพนันเอามาใช้เพราะอะไร เพราะเรามีความ เสียดาย เราต้องการให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราอีกอยากทำทุนโดยเราเป็นคนหวงตัวเลข อยากเก็บ ตัวเลขนี้เอาไว้ในใจ เอาไว้ในความคิดของเรา เดี๋ยวเราต้องมีภาพเหล่านี้อีก ผมเชื่อว่า คำพูดที่ผมพูดมา ต้องเกิดกับทุกคนอย่างแน่นอน แล้วก็เกิดขึ้นกับ น้องผู้หญิงคนที่ไลน์มาหาผมด้วย แล้วพอคุณเล่นไปนานๆนานๆแล้วคุณเสียคุณก็จะโอนไปหาเขาเรื่อยๆ เพราะมันเป็นเพียงตัวเลข แล้วสุดท้ายก็ เหลือไข่เป็ดเห็นขึ้นในรูปภาพนะครับ นี่คือสิ่งที่ คนเล่นพนันทุกคนรับไม่ได้ คือเงินตัวเองเหลือศูนย์บาททั้งในบัญชีตัวเองและใน user ของตัวเอง แล้วก็จะต้อง ไปหา ไปกู้หนี้ยืมสินต่างๆเขามาเล่น โดย ต้องให้เขาโอนเงินมาบัญชีเรานั่นก็เป็นตัวเลขอีก ถูกต้องไหม บางคนนะครับไปยืมเงินเขาเขาให้เงินสดมาบอกว่ามีโอนไหมเห็นไหมครับเงินสดไม่อยากได้เลย กระดาษกับตัวเลขมันต่างกัน เพราะฉะนั้นทุกคนฟังตรงนี้นะครับถ้าใครอยากเลิกพนันได้จริงจัง แล้วไม่อยากกลับไปเล่นอีก ในแต่ละวันของเราแน่นอนเราผูกติดกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอย่างแน่นอน บางคนมีเวลา มากถึง ยี่สิบชั่วโมงครับอยู่กับโทรศัพท์ เพราะตัวเองก็ทำงาน ผ่านโทรศัพท์ตลอด เป็นไปได้ไหมถ้าตัวเองไม่สามารถลบแอปธนาคารได้หรือจำเป็นต้องใช้ เวลาจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนสนิทของเราโอนเงิน ไปหาคนอื่น ไม่ต้องมองตัวเลข ถ้าอยากเลิกพนันจริงๆนะไม่ต้องมองตัวเลข ถ้าจะซื้ออะไรกิน ให้เพื่อน โอน เงินในบัญชีของเรา ไปจ่ายของแทนเราไม่ต้องยึดติด กับตัวเลข เวลาเงินเดือนออกมา เจอกันครั้งเดียวคือคุณกดเงินสดออกมาให้หมด เวลาคุณจะโอนเงินไปบ้านไหนก็แล้วแต่ ให้เพื่อน โอนให้ คุณต้องทำทุกวันนะ แล้วคุณห้าม เข้าดูเว็บพนันลบออกให้หมด ใครเล่นได้ยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจเขาเพราะคุณไม่ได้เห็นตัวเลข ตัวเลขมันจะไปอยู่ในหัวของคุณมันจะไปสัมพันธ์แล้วมันทำให้ใจของคุณอยากเล่น ผม พูด เรื่องนี้ แต่ ก่อนหน้านี้มีคนเอาไปใช้แล้วเพิ่งใช้ได้ สองสาม วัน เริ่มดีขึ้นนะครับนั่นคือเขาก็ติดบาคาร่าหนักเหมือนกัน เขาว่าเออมันก็จริงพี่ออฟ ถ้าเราไม่อยู่กับตัวเลข เราก็จะได้ความคิดใหม่ๆหรือใครที่ทำงานเป็นบัญชี หรือมีตัวเลขอยู่ ให้คิดแค่เรื่องงานอย่างเดียว อยู่ในหัวของเรา แต่ถ้าอยากเล่นพนันปุ๊บ ก็ไม่ต้องกดโทรศัพท์นะครับ ยิ่งบัญชีธนาคารน่ะ ถ้าเป็นไม่ได้ อย่าพึ่ง ใช้นะครับ ให้คนที่เราไว้ใจสุดทำธุรกรรมให้ คุณต้อง ทำในทุกๆวันนะครับ เวลาใช้หนี้เขาล่ะพี่อ๊อฟ ใช้หนี้ ให้เพื่อนจัดการโอนให้ เหมือนให้เพื่อนน่ะ เข้ามาดูแลการจัดการ เรื่องเงินทองให้เรา ผมเชื่อว่าทุกคนคงมี ใคร อยู่ในใจอยู่แล้วคือไว้ใจได้นั่นเอง ลองทำดูก่อน อย่าเพิ่งปฏิเสธทำดูก่อน วิธีคิดเนี้ย มันจะทำให้ใจของเราไม่เห็น ไม่รับรู้ แต่ถ้าคุณมองตัวเลขบ่อยๆมองบัญชีธนาคารบ่อยๆเสร็จแน่นอนยังไงคุณเข้าไปแน่ เพราะไอ้ตัวเลข ที่มันเคยอยู่ในเว็บพนันอ่ะมันมาฝังอยู่ในใจของคุณแล้ว คุณก็จะหา ที่มาก่อน ว่าเอ๊ะอะไรมันจะสามารถนำพาเราไปสู่เว็บพนันได้ เห็นไหมมันก็คือเงินนั่นแหละ เงินมันต้องอยู่ในไหนทุกคนรู้แล้วโอนไปยังไง นี่คือการตัดช่องทางด้วยการกระทำของเรา อ่ะผมพูดไม่ผิดแน่นอน ให้เขาโอนเงินให้ ไปหาแม่ ไปให้ใครก็แล้วแต่มันไม่ยากนะครับ มันไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียว บางคนบอกว่าพี่อ๊อฟมันเกี่ยวเหรอ เอาลองสังเกตดิ สมมตินะครับ แดง เอ็งโอนเงินให้ข้าดีห้าร้อย เดี๋ยวข้าจะเอาเงินสดให้ เราก็เข้ามาหน้าบัญชีเว็บธนาคารแล้ว ตอนนั้นกำลังจะเลิกนะ อ่ะ โอนเงินให้แดงห้าร้อย เหลือเงินอยู่ เก้าพันห้า คือเงินเดือนเพิ่งออก ปรากฏว่า เพื่อนบอกว่าเฮ้ยไอคนนั้นมันเล่นสล็อตได้วะแม่งเติมห้าร้อยเองได้หมื่นหนึ่ง เราเห็นยัง เราเห็นเงินตัวเองยังเห็นแล้ว เก้าพันห้ามีเศษห้าร้อย ถ้าเราเติมไปเล่นอีกห้าร้อยเนี่ย ไม่แน่นะเราอาจจะได้กำไรมาสักพันสองพันก็ได้ ทีนี้ล่ะครับ ไปเลย สุดท้ายก็หมดเงินอีก เก้าพันห้าร้อย แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นในช่องว่าผม วนลูปแล้วก็หวนกลับไปใหม่กันแล้วพี่ออฟ ถ้าเราให้เขาโอนให้ แค่นั้น หรือไม่ให้มันส่งสลิป จากเครื่องของเรา ไปหาเครื่องของมันเลย เราเห็นแค่สลิปเออมันโอนออกจริงแค่นั้นแหละ จบ ง่ายไหมง่ายทีนี้พอ สายตาเรา ไม่ผูกติดกับตัวเลขมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดกิจกรรมคือการทำงาน คือเราไม่เห็นแล้ว ไม่รับรู้แล้ว ใจเรามันก็เปลี่ยนนะครับ ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ แต่เราไม่เห็น เราไม่ได้เข้าเราไม่รับรู้ พอเราฟังคลิปบ่อยๆเราก็จะเกิดข้อคิดอะไรต่างๆ ใครที่กำลังหมดอยู่ ใครที่ กำลังเสียใจในตอนนี้ว่าเลิกพนันไม่ได้คุณลอง เอาวิธีผมไปปรับใช้ดูแล้วก็ลองคิดดูว่ามันเหมือนที่ผมพูดไหม เห็นยอดเงินที่มัน โผล่ขึ้นมาในเว็บไหมเวลาสล็อตแตก โอ้โหมียอดเงินพุ่ง สองพัน บ้าง สามพัน บ้างนั่นแหละตัวเลขอ่ะมันจะฝังอยู่ในหัวของเรา เห็นไหมคนเล่นพนันจะจำในสิ่งที่ตัวเองได้ จะไม่จำในสิ่งที่ตัวเองเสีย ตัวเลขมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเลิกยากแล้วมันจะเป็นสิ่งที่มาฆ่าตัวเรานะครับ เห็นไหมการพนันเขาเลยวาง ตัวเลข อย่างไฮโล แม้ไอคนนั้นเล่นได้เงินพุ่ง คือชิปมัน วิ่งไปหาไอคนนั้นนะครับ มันเป็นจำนวนเงินตัวคูณก็ลงมากระจุยกระจายหมด นั่นแหละครับนี่คือภาพจำ จำเอาไว้เลยนะครับนี่คือเทคนิคดีๆเลยนะครับ เห็นไหมเวลาคนเลิกบุหรี่อ่ะ ต้องไม่ได้กลิ่นนะครับ ต้องไม่ได้รับคำชวนต้องไม่เห็น นี่แหละครับคนที่จะเลิกบุหรี่ไม่มียาอมไหนอะไรเลิกได้หรอกจริงๆมันขึ้นอยู่กับใจและพฤติกรรมของเรา การเลิกพนันก็เหมือนกัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเรา คุณจะเลิกได้ไงก็คุณเข้าดูแต่บัญชีธนาคารมองแต่ตัวเลขอย่างนั้นแหละเวลาคุณเล่นได้คุณก็มองอุ้ย ผมเป็นกูรูว่ะแหมเติมพันหนึ่งได้หมื่นหนึ่ง เข้าดูมากกว่าห้าครั้งนี่แหละครับ มันสัมพันธ์อยู่ในหัวของคุณไง ถ้าคุณไม่เห็นไม่รู้ ไม่มองไม่ยุ่งเกี่ยวทำงานอย่างเดียว รับเงินสดใช้จ่ายเงินสด เข้าดูรายการนั้นเข้าดูรายการนี้หรือดูคลิปของผมหรือดูซีรีส์ทุกอย่างจบนะครับ นี่ คุณสามารถเลิกพนันวันต่อวันได้ มีคนนำไปใช้แล้วครับเลิกได้สามวัน คือมีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นนี่ติดหนังกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่หนัก ให้เพื่อนทำธุรกรรมให้เลย อ่ะผมขอเอ่ยชื่อเลย ชื่อคุณพิสิทธิ์นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพิสิทธิ์ด้วยที่นำ วิธีนี้ไปใช้ คุณพิสิทธิ์มีเงินในบัญชีอยู่ เจ็ดหมื่น นะครับเวลาจะทำธุรกรรมอะไรให้เพื่อน โอนให้ จากการให้ก่อนนะครับแต่คุณพิสิทธิ์นี่เขาจำเป็นต้องมีเพราะ มีเงิน ไหลเข้ามาทุกวันนะครับ ติดหนักมาก อันนี้คือบาร์นะครับบาคาร่า เอ้าแต่คุณพิสิทธิ์ไม่เล่นมาสามวันแล้ว เอานะครับต้องลุ้น กันไปนะครับก็หวังว่าคุณพิสิทธิ์เลิกพนันให้ได้ขาดนะครับ นี่แหละครับการผูกติดกับตัวเลขมากเกินไป เพราะว่าธุรกรรมมันเข้ามามีบทบาท มันก็ทำให้ใจของเรา เร็วนะครับเร็วตามเว็บพนันออนไลน์ ดูเวลาของเว็บพนันครับมันเป็นวิ ไม่ได้เป็นชั่วโมง เคยมีเว็บไหนไหม แทง ห้าร้อยณตอนนี้เลย แต่ผลไปออกอีกทีตอนประมาณ พรุ่งนี้เช้าไม่มีนะครับ พนันออนไลน์มันกินไว พวกเราก็ต้องหมดไวนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ด้วยวิธีไม่รู้ไม่เห็นไม่ยุ่งเกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเท่านั้นเองแล้วก็เลิกวันต่อวัน บางคนถ้าสามารถตัดช่องทางออกได้ก็ตัดออกนะครับ ยิ่งง่ายกว่าเดิมเลยรอบนี้แต่ก็ไม่ต้องไปดูบัญชีธนาคารของเอง ไม่ต้องไปรู้จักตัวเลข อะไรทั้งนั้นนะครับใครพาทำธุรกิจอะไรในตอนนี้ก็อย่าเพิ่งทำลงทุนห้าร้อยพันหนึ่งไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปดูยอด อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องคิดถึงอดีตแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับเลิกพนันได้ขาดในแต่ละวันโดยที่ไม่สนใจตัวเลขเหล่านั้นเลย สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับแล้วเป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนที่คุยกับผมด้วยเมื่อคืนนะครับสู้ต่อไปน้อง น้องอายุแค่สามสิบสี่ ยังมีอนาคตอีกยาวไกลนะครับทำตามที่พี่บอกอย่าเอา สายตาของเราไปผูกติดกับตัวเลข แล้วก็ตัดช่องทาง ของเราระหว่าง เรากับเว็บพนันนะครับอย่าเชื่อมหากัน แล้วเลิกวันต่อวันแค่นี้เราก็จะเลิกพนันได้แล้วหนี้สินต่างๆมันก็อาจจะคงอยู่ แต่ค่อยๆลงมือปฏิบัติไปนะครับ เดี๋ยวมันก็หมดเวลาจะเป็นเครื่อง พา ตัวของน้องออกไปเองนะครับแล้วก็พวกเราเหมือนกัน ฝากด้วยนะครับ ให้ตั้งใจจริงๆเอาจริงๆนะครับ วิธี เลิกพนันผมก็บอกไปแล้วแล้วก็เสริมด้วยตัวเลข ทุกคนก็ต้องรับเอานะครับ ทำเพื่อตัวเองอีก สักครั้งนะครับ แล้วก็ทำเพื่อครอบครัวของเรา แล้วก็คนที่เรารักนะครับ ใกล้จะโบนัสแล้ว ขอให้เรามีเงินกลับบ้านกันบ้างนะครับ ถ้าโบนัสออก จำเป็นต้องมองตัวเลขไหม ถ้ามันไม่ไหวจริง ให้เพื่อนกดเงินสด ออกมาไว้ให้เลย หรือเรากดเองครับ เอาไปให้แม่เรานะครับ แล้วเราก็เหลือใช้เป็นบางส่วน แค่นั้นเองนะครับ คือเปลี่ยนพฤติกรรม ห่างห้ามใจตัวเอง แค่นี้เราก็จะเลิกพนันได้ขาดแล้วนะครับผม โอเคนั้นผมต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ